พี่น้องอันทักทายอีกแล้วจ้า เอาข่อยขับรถผ่านแหมเขาสะดุดตาเขาขายหยังก็มาเบิ่งก่อนพี่น้องว่าเขาขายหยังโอ้เขาขายน้ำผึ้งตัวเนี่ยอ้าน้ำผึ้งเนี่ยพี่น้องมันตั้งขวดเล็กขวดน้อยขวดใหญ่อ้าก็ขายน้ำผึ้งพี่น้องพุ่นน่ะเขาขายจั่งใดมีขวดสามห้าอันเล็กสามห้าอ๋อเขาบอกอันยี่สิบยี่สิบสามอันกระป๋องห้าสิบโอ้ยพี่น้องปาดคือดีแต่ว่าข้อยจะเอาจากกระป๋องก่อนนะดีบ่วะปาดคือดีแต่พี่น้องผู้ใดมีเงินเหรียญก็หยอดในเหรียญก็ได้ปาดพี่น้องดีแต่คืออยากกินอันนี้นะเป็นตาแซ่บแต่ว่ามีตั้งหลายอันนั้นเนาะเพ้อพี่น้องคือบ่อยากอันนั้นแต่ว่าดีบ่วะอืม
Hvad så nu?
ไปแท้นุ่งสแกนความมาขี้เกียจคำมีแค่จะเอาหยังบ่เขาหายฮอนิ่งขางนั่นอย่าขโมยของเขาเด้อพุ่นน่ะเขามีกล่องน้อยๆอันเบิ่งนำเด้เจ้าเว้าอี หยังมัน
Det der kender vi godt, det der.
เนี่ย โอ้เดี๋ยวนี้ก็เซ็นอัน
Hvad for en?
อัน Hvad skal du have den her? Vil have nogen lidt เอาบ่ ล่ะมี
Ikke for mange, vi skal ikke, vi skal ikke have alt det der.
เอาสิเดี๋ยวนี้
Vi har jo halvtreds derhjemme.
มันอันเดียวกันที่เราซื้อบ่
Skat. Er det ikke rigtigt så?
เอ่อเกียวนิ่งเฮ็ดเขาก็มีนั่นเอาบ่มีเคไปแท้นุ่ง
Ja.
Den her med flaske เอาแบบขวดบ่แบบขวดอันเนี้ยเทปลุดปลุดเลยนี่ไปแท้นุ่งเดียซะแล้วเนี่ย Har vi derhjemme?
Ja. Jeg synes, jeg har nok, nok derhjemme, ikke?
Har det nok?
Er det ikke nok? Skal vi ikke også bare sige, så, så, så kan vi se på det næste gang, når vi kommer derover.
Nå, så vi kommer næste gang.
Ja, ikke? Må, må jeg se, hvad du har købt? Hvor meget har du købt?
Jeg har ikke købt nogen.
Nå, har du købt noget?
บ่บ่ได้เอาบ่
Nå. Hvad er det, hvad er det for noget her?
อันนั้นอันมา ดิเฮิน
Nå, det er en, det, det er en...
นี่มาดิเฮินเสียมาก็เอ้ย welcome
Vil du tage en med, hvis du vil, hvis du vil have den? Så gør det.
เดี๋ยวอินแล้ววะ
Hvad?
อันเล็กๆนี่จะเอาอันเล็กถ้าจะเอาอันเล็กๆอ่ะเอาไว้ไปกินที่ทำงานนั่นแหมน้อยๆนั่นแหมไม่ใช่แวนเล็กๆfemogtredive kroner สามสามสิบห้าเบิ่งอ่ะ
Kom, så går vi.
ค่ะกะสั่นบ่เอาว่าบ่
Vi kan kigge på det næste gang, og så tager vi den, hvis, hvis, hvis vi synes, det skal være.
ฮะ
Men vi har jo altså halvfjerds, halvfjerds.